มะหมี่ขูดมะพร้าวแฮปปี้ขูดขูดเปลือกกระถิน ต้องขูดเอาขุยมันออก ถ้าจะเอากระถินมาทำประโยชน์นะ ทำประโยชน์ ต้องขูด ขูดขุยมันออก ไม่งั้น มันจะเป็นเหมือนฝุ่น เอาแห้งอะ แต่ถ้าขูดออกแล้วมันก็จะเป็นลายสวย แล้วเราทำลายก็ได้นะ ต้องเอาขาล็อกไว้อย่างเงี้ย แล้วว่าเรื่องขูดต้นไม้ก็ พี่ออฟเนาะแกมาบ่นนะแกเห็นเขาตัดต้นไม้แกบ่นว่า คิดไอ้ แฮปปี้สงสารต้นไม้อะ แกสงสารต้นไม้ เนี่ยถ้าไม่มีครอบครัวในจิตอย่างเงี้ยเป็น ไกลแบบว่า จิตจิตเมตตาเกินเมตตาเนาะ จิตเมตตาอย่างงี้หมายว่า แม้แต่ จิตอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแม้แต่ต้นไม้ก็ไม่กล้าเด็ดอะไรอย่างเงี้ยชีวิตต้นไม้ชีวิตพืชอะนะไม่กล้าเด็ด ประมาณว่า คือสงสารสงสารต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย คือ ถ้าไม่มีครอบครัวถ้าไม่มีแบบว่า ทางโลกอะนะ ก็จะเป็นพระอนาคามี แต่เขาไม่เด็ดแม้แต่กระทั่งต้นไม้ไงเขาถือหมายว่าศีลแปดก็ครบแล้วอะ ก็ถือศีลภิกษุณีล่ะ ใช่ไหม ก็ พระอนาคามี แต่ว่ามองพิจารณาอีกด้านหนึ่งก็เป็น จิต แห่งความเป็นแม่ จิต พระแม่เจ้า ถูกไหมล่ะ ก็สงสารต้นไม้ จิตเมตตาอย่างนั้น แฮปปี้นี่ยิ่งกว่าสงสารอีก แฮปปี้ยิ่งกว่าสงสารอีกเห็นเขาตัดแม้แต่กิ่งก็เก็บมา ดูสิแม้แต่ต้นก็ไปแบกมา คิดว่าโอ้ยเขาตัดแล้วก็สงสารก็แค่ตรงนั้นเอองั้นเอามาทำประโยชน์ดีกว่าอะไรเงี้ยต้นไม้จะได้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยถูกไหมล่ะเทวดาลูกค้าเทวดาที่อยู่ในต้นไม้เขาจะได้บุญ เอามาทำประโยชน์ ในบ้านแล้วก็เปิด เทศให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ก็จะได้เป็นบุญกับเขา เนี่ยยิ่งกว่าสงสาร ถือว่าเป็นการช่วยโลกลดปัญหาภาวะความสกปรก ตัดทิ้งไปเดี๋ยวก็ตาย เนี่ยเราก็เออเห็นประโยชน์พอใช้ได้อยู่เราก็เอามา ก็ทำประโยชน์ทำเป็น สิ่งของน่าใช้เป็นของดีมีคุณค่าแล้วทีนี้ ในการเก็บรักษาไว้ถ้ามันจะผุพังทลายหรือมันมีใครเอาไปก็เราก็ไม่เสียดายไง เรายิ่งจะภูมิใจ ปลื้มใจเพราะมันเป็นสิ่งที่เราได้ทำและมีคนต้องการ และใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ย เราเรียกว่าการกระทำที่เป็นประโยชน์ดี เรียกว่า เป็นการกระทำประโยชน์ตน และเป็นประโยชน์ในการสร้างความคิดของตนอะไรเงี้ยถ้าคนคิดได้นะ หาเหตุหาผลด้วยตนเอง ถูกไหมล่ะ แล้วก็ด้วยการว่า จะนั่งหาเหตุหาผล พูดบ่นคนเดียวมันก็ไม่คืออะนะก็เลยต้องอัดวิดีโอ ตนเองจะได้พิจารณาได้ไงต้อง เสกตนอีกองค์หนึ่งออกมาถูกไหมล่ะแล้วก็คุยกับตัวเอง ถามตัวเองด่าตัวเองว่าตัวเอง ถูกไหมล่ะ สอนตัวเองถูกไหมล่ะ <sighs> ก็เราดำริความชอบธรรม ถูกไหมล่ะ ก็เราทำตามธรรม เรียกว่าต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่า พวกเรา ต่างก็เป็นผู้ถูกทิ้งแล้ว พวกเธอลอยคออยู่ตรงนะอยู่อยู่กลางแม่น้ำแล้วพวกเธอรู้ไหม พวกเธอคิดว่า ไททานิกจะจมน้ำไม่เป็นหรือไง พวกเธอหัดว่ายน้ำแล้วหรือ หัดดำน้ำหรือยัง หัดต่อสู้กับสภาวะโรคหรือยัง เกิดไปเจอน้ำพุร้อนอะไรเงี้ยหรือไปเจอขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ย ความหนาวความร้อนพวกเธอฝึกดีหรือยัง หัดดำน้ำใน หัดน้ำดำน้ำในน้ำแข็งได้หรือยัง แน่ใจหรือยัง ว่าอดทนได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้อดทน ให้พยายาม ให้อยู่เหนือเหตุและผล อย่ามองข้ามสิ่งแม้เพียงเล็กน้อย เช่น ลมหายใจ ก็อย่ามองข้าม เธอคิดดูสิ คำว่าอย่ามองข้ามเนี่ย อย่าประมาทเนี่ย แม้แต่ลมหายใจเนี่ย ที่สิ่งที่เธอมองไม่เห็นเนี่ย มันยังมีอำนาจทำให้เธอตายได้ ถูกปะ แล้วสิ่งที่เธอมองเห็นล่ะ เธอจะมองข้ามเหรอ แค่ฝุ่นอย่างเงี้ย แค่ควันอย่างเงี้ย หมอกอย่างเงี้ย อากาศอย่างเงี้ย สภาวะอย่างเงี้ย พวกเธอยังมองข้ามอยู่เหรอ พวกเธอยังใจเย็นอยู่เหรอ ยังเที่ยวสนุก ยังเที่ยวสนุก ยังกินสนุก ยังอยู่สนุกอีก สนุกกันเข้าไป สนุกกันเยอะๆ แล้วจะจำอารมณ์ของความสนุกเอาไว้ เมื่อไหร่ที่ทุกข์มาถึงแล้ว ก็ระลึกถึงความสนุกนั้นไว้ ให้มันได้สุขเข้าไว้ สนุกเข้าไว้ สนุกให้มันบรรลุ เราไม่สนุกด้วยหรอก ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย